พี่น้องเอ้ยกำลังไปสิฮอดงาน แต่ว่าอันเกิดการ ช็อกเกิดขึ้น นี่ก็คือฝนตก ตั้งเวทีบ่ได้งานยกเลิกพี่น้องก็เลยกลับมาที่เดิม ที่เก่าก็คือบ้านอีหลาเอ้าฝนตกตัวเมื่อกี้นี่
มามากลับมา
เอาจอดข้างรถดำก็ได้ ไปขึ้นทางพูน ขึ้นทางพูนเอามันจังบ่สูง เออ ฟึบขึ้นมาเลยเออ อู้ มาบ่ได้ไปไสแล้ว
อะไรโด
โอเค ประวันหวัดดี
โอ้โหเลิกเรียนนะวันนี้
เลิกแล้ว
ได้มาละเยอะสิเลิกงาน
ไปได้ประมาณเกือบ30 โล ในอ่านในข้อความบอกดิ้งดึงขึ้นมา
น้ำท่วม
วันนี้เราก็จะมี ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆ หมูกระทงหมูกระทะไปงานโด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  อีหยังโอ๊ย
โด
มันเปื้อนนะ มันเปื้อน อ้าวบ่าวโทนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานเลย
เลี้ยงอะไรวันนี้
หมูกระทะ โอเคไหม
จัดไป
เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อกัน โทษหน่อยสิมาจากโมงบุ
ไล่สดแล้ว
มันบ่
แม่หน่อยทักมาอยู่เตรียมของกินหมูกระทะ
เออ ไปซื้อร้านใด
ไปบ้าน บ้านอะไรนะบ้าน
โอ้พี่น้องครับบรรยากาศดี ดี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  ดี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  เฮ้ยเฮ้ยโดโดเฮ้ย ดีดีหาอะไรดีดี ดีดีเห่าอะไร ฮะ เออบุญรอดก็เห่า ดีดีก็เห่า มีแต่คนเก่งๆเอ้ยเอ้ยเออเออ อย่าเห่าอย่าเห่า อย่าเห่า อย่าเห่า อย่าเห่าอย่าเห่าอย่าเห่า เออ ออกมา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  โด จัดการพวกนี้หน่อยโด วันนี้เราจะกินหมูกระทะกัน หมูกระทะกัน แว่นผู้ใดน้อนี่ ฝนตกบ่ประวันเมื่อกี้
ลงน้อยๆ
อืม อยู่งานตกแรงมากเลยเด้ มืดฟ้ามัวดินเลย
ถ้ามันตกฝนดีอยู่
วันนี้เราจะลงทุนเลขลาวสัก500อุ้ยผมสวยเนาะรีดผมเหรอ
ยัง
ดีใจกับบ่าวเอกเนาะ
หวีก็ยังไม่ได้หวี
คงจะนอนยาวเลยบ่าวเอกน่ะ
นอนยาว ยาวเหยียดเข้าหน้า
อืม
เราเองม่วนแล้ว
โอ้หมักไฟ หมักไฟเถอะ อืม มะไฟหวาน อืมอืม ขับเร็วมาก โดดไปหากบปะ โด
คาบกบใส่บ่อนี่
โด โดมาทางนี้เหรอโด โด
ล้ำแล้วได้หรอ ล้ำแล้วแล้ว
รถตู้ไหมเนี่ย
อย่ามาเยาะเย้ยเด้อ ไปได้30โลล่ะ
ไปได้30โลแล้วเลยพอกันใจมาพี่น้อง แต่ที่มาทางกันทำมา
ไปได้30โลล่ะ ยกเลิกพะนะ
ดีอยู่ผมไม่ได้ออกไป รถตู้พอกันใจนะพี่น้องน้องโคตรรวย
ไป โดโดโดไป อุ้ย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  ตัวใหญ่มากเลยโด ไปไหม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  ไปเดินไป
ออกไปเดินทางหรือเปล่าเนี่ยเลื่อน
20 โล30 โลเหรอเลย20เลย20 โล
ปาดกบใหญ่มากเลย ไป ไป ไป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  บรรยากาศยามเย็นครับ ผู้บ่าวบ้านใด ทำไมถึงบังอาจจัง มาเหยียบซ่านดัง ถึงถิ่นนั้นเกรงใจ
อู้เส้นทางอุบลกับแม่นเด้อพี่น้อง โน่นน่ะจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ละ
อิหยังอิหยัง
มันเป็นไล่สดอยู่ในสนอก
ผมสั่งน้ำไหม
บ่ฮู้แหล้ว
มันเป็นไล่สดอยู่ที่มุกบ่
กังนัมศรีสะเกษบ่ กังนัมศรีสะเกษบ่
แต่นั่นศรีสะเกษบ่มีเด้
บ่ จักแหล้ว มันก็สิมีสาขามันล่ะ
มีแต่อยู่อุบล
เดี๋ยวก็เห็นดอกอยู่ไสอะ
เดี๋ยวหาวงนี่กันไล่ขึ้นแล้ว
โอ้ยไล่บ่ทันดอก บ่ทันได้ไล่หรอก
ประกันใจว่าไปได้30โลแล้วได้กลับมาจากพี่น้องเอ้ย นอน หลับอิ่มๆมื้อจังเดินทาง
แม่น มื้ออื่น บ่ายๆพู้นล่ะเที่ยงๆ
บ่ไกลดอก
จักโลยายเลิศเช็กเบิ่งดู อำเภอหนองบุญมาก โอ้ จริงเหรอ อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ยโสธรจังได๋เดี๋ยวนี้ น้องบุญมากเลย โคราช
ผู้ใดสิพาเขาไปยโส
โคราชมันก็เขตติดต่อบุรีรัมย์
อย่าเลื่อน
ไปผู้เดียวเด้อยโสน่ะ
ไง
สิขับไปเองดอก
257 โล
แหมเกือบ300น่ะ
ออกจากเที่ยง
ไปแต่ ออกจาก
บอกว่า200กว่าโล มันเขต
กินข้าวเช้าแล้วจั่งไป
โอ้ยเที่ยงกะทัน
เที่ยงทันอยู่แต่ว่าข้อยไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแหม
เที่ยงไปฮอดพุ่นกะ4 โมงแลง
โอ้ บ่ได้จักคลิปเลยกู
4 โมงแลงพอกันใช้ได้อีก3คลิปพุ่นนี่น่ะ
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ